เดี๋ยวผมขอส่งให้เขากลับก่อนเดี๋ยวผมให้ให้ข่าว
อาจจะอยากจะชี้แจงอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีแต่คนตามหาคุณ
เดี๋ยวคุยกับทนาย
คุยกับทนายได้เลย
หยุดได้นะคะ
ครับผม
เรื่องคดีเดี๋ยวเรื่องคดีเดี๋ยวคุยคุยเรื่องคดีเดี๋ยวขอขออนุญาตลบหน่อย เดี๋ยวพอดีรถมาเดี๋ยวเดี๋ยว
มีความกังวลใจอะไรไหมคะ
ถือว่าปล่อยไปตามของทนายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่สายหยุดนะคะ
ขอบคุณครับคุยกับพี่สายหยุดได้เลยครับ
ให้
ตอนนี้อยากจะบอกสังคมหรืออยากขอโทษใครเป็นพิเศษนะครับ
สวย ได้รูปแล้วนะ บ๊ายบายแล้วนะเฮ้ย
ทนายสัมภาษณ์
ทนายเข้าไมค์เลย
ผมผม
ฟังนะ พร้อมไหม ไปแล้วนะ
ครับ
คุณทนาย
ครับ
อ่าหลังจากที่พบพนักงานสอบสวนแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณทนาย
วันนี้ยังไม่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาหรือยังไม่ได้สอบสวนพี่เว คือวันนี้ที่ผมพาพี่เวมาคือมาเปิด ไอตัวที่มันเก็บเหรียญดิจิตอลนะฮะใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานเพราะแก ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ทำมาไม่เคยเปิดเลยต้องอัปเดตหลายชั่วโมงถึงจะเปิดขึ้นมาได้แล้วก็ดูมูลค่าเหรียญในกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ
มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มีเป็นเหรียญชิบะอยู่เดี๋ยวผมเอาเอกสารให้ดูน่าจะ มันเก้าสิบเก้าล้านกว่าเป็นเป็นเงินเป็นเหรียญชิบะนะไม่ใช่เป็นเงินบาทนะแล้วอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญด็อกอะไรก็ไม่รู้สองเหรียญเนี่ยรวมกันมัน แสนกว่าบาทเท่านั้นฮะ
อ๋อก็เป็นเงินไทยก็แค่แสน
แสนกว่าครับใช่ครับ
อันนี้คือในเรื่องของ
ตอนนี้มาก็คือมามาเปิดให้เขาดูเพื่อความบริสุทธิ์ใจ จะได้สงสัยว่าเออมันมีเหรียญอะไรบ้างมีเท่าไหร่ยังไงเขาก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญตำรวจ เกี่ยวกับ ที่เขามาเปิดพวกนี้ได้ผมไม่รู้ตำรวจอะไรคือที่เขาเชี่ยวชาญด้านเหรียญนะก็มาเปิด เป็นของพี่เวฮะเขาซื้อแล้วเขาก็เก็บไว้ เขารหัสไว้แล้วเขาเองก็ให้ลูกน้องทำแล้วก็ไม่เคยเปิด ตำรวจก็ใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานเพราะมันต้องอัปเดตเพราะถ้าไม่เปิดเลยมันอัปเดตซอฟต์แวร์พักหนึ่ง
มีข้อมูลอย่างอื่นนอกจากเหรียญสองเหรียญ
เฉพาะวันนี้ใช่ไหมฮะมีมีแค่สองเหรียญเนี่ยตามบันทึกประจำวันเดี๋ยวผมให้ดูบันทึกได้ครับ
แสดงว่าเรื่องเหรียญก็ไอ้เรื่องเครื่อง digital wallet ก็คือจบแล้ว
ใช่ฮะก็ก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันไม่ได้มีตัง เป็นสิบเป็นร้อยล้านอย่างที่เป็นข่าวผมก็เลยนัดมาเพื่อมาเปิดครับทีนี้พอเป็นทางเทคนิคมันก็เปิดนานหน่อยครับ
แล้วในส่วนอย่างอื่นล่ะคะการเชื่อมโยงกับนานาตอนนี้คือ
อย่างอื่นตอนนี้ต้องรอทางตำรวจ อาจจะรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหาย อีกสักระยะหนึ่งแล้วถ้าหลักฐานเพียงพอเขาจะออกหมายเรียกไปแล้วผมก็จะพามาอีกครั้งหนึ่งฮะ
ตอนนี้หลักฐานยังต้องมีอะไรที่ต้องส่งให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีกไหม
ในส่วนคุณนานาก็ต้องทำคำให้การไป